ด่วนที่สุด รัสเซียเปิดฉากโจมตีครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์สงครามยูเครน ใช้โดรนกว่า แปดร้อย ลำ ระดมถล่มเมืองสำคัญ เคียฟพังยับ อาคารรัฐบาลไฟลุก คนหนีตายอลหม่าน ยูเครนถึงกับประกาศขอความช่วยเหลือด่วนจากโลกตะวันตก อะไรทำให้รัสเซียกล้าบุกหนักขนาดนี้ และโลกจะตอบโต้ยังไง ผมจะเล่าให้ฟังเดี๋ยวนี้ เมื่อคืนที่ผ่านมา โลกทั้งโลกต้องช็อก เพราะรัสเซียเพิ่งทำสิ่งที่ไม่มีใครคิดว่าจะเกิดขึ้นในตอนนี้ นั่นคือการโจมตีทางอากาศครั้งใหญ่ที่สุด ตั้งแต่สงครามเริ่มต้น ไม่ใช่แค่โดรนไม่กี่ลำนะครับ แต่มากถึง แปดร้อยห้า ลำบวกกับจรวดอีกหลายลูก ยิงถล่มใส่หลายเมืองของยูเครนพร้อมกัน ทั้งเคียฟ โอดิซา ซาปอริเชีย ถูกถล่มอย่างหนัก และที่หนักสุดคือ กรุงเคียฟ ซึ่งไม่ใช่แค่โดนยิง แต่ครั้งนี้อาคารรัฐบาลกลาง ถูกโจมตีโดยตรงจนไฟลุกท่วมทั้งตึก เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สงครามครั้งนี้ที่ตึกสำคัญขนาดนี้โดนโจมตี ลองคิดดูนะครับ กลางดึกเสียงไซเรนดังทั่วเมือง คนวิ่งหนีตายกันจ้าละวัน ไฟดับ น้ำขาด และเสียงระเบิดดังต่อเนื่องเกือบทั้งคืน คำถามคือ ทำไมรัสเซียต้องทุ่มโจมตีครั้งใหญ่ตอนนี้ ปูตินกำลังส่งสัญญาณอะไร และยูเครนถึงกับต้องร้องขอความช่วยเหลือด่วนแบบนี้ แปลว่าอะไร วันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันแบบหมดเปลือก เมื่อคืนเวลาประมาณตีหนึ่งของยูเครน เสียงไซเรนดังขึ้นแทบจะพร้อมกันทั้งประเทศ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นคือ รัสเซียทุ่มโจมตีครั้งใหญ่ที่สุดในรอบกว่า สาม ปีของสงคราม ข้อมูลจากกองทัพยูเครนบอกว่า รัสเซียส่งโดรนกามิกาเซ่กว่า แปดร้อยห้า ลำเข้ามาพร้อมกับจรวดอีก สิบสาม ลูก ระดมถล่มหลายเมืองสำคัญแบบพร้อมกัน ทั้งเคียฟ โอดิซา ซาปอริเชีย ครีวีริฮิถูกถล่มอย่างหนัก และที่หนักสุดคือ กรุงเคียฟ ซึ่งไม่ใช่แค่โดนยิง แต่ครั้งนี้อาคารรัฐบาลกลาง ถูกโจมตีโดยตรงจนไฟลุกไหม้ทั้งตึก ภาพที่ออกมานะครับคือไฟสีส้มลุกโชนทั่วทั้งชั้น คนงานดับเพลิงวิ่งเข้ามาควบคุมเพลิง ท่ามกลางเสียงระเบิดที่ยังดังต่อเนื่อง ไม่ใช่แค่เคียฟ เมืองใหญ่อย่างโอดิซา ซาปอริเชีย ครีวีริฮิก็โดนด้วยเหมือนกันครับ มีรายงานว่าที่โอดิซาท่าเรือเสียหายหนัก ระบบไฟฟ้าดับทั่วเมือง รถพยาบาลวิ่งไม่หยุดทั้งคืน ส่วนระบบป้องกันของยูเครนก็ทำงานเต็มที่นะครับ เขาบอกว่าสามารถสกัดโดรนได้ถึง เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ลำและจรวดอีก สี่ ลูก แต่ถามจริง ส่งมาเกือบพันลำ ต่อให้ยิงตก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ยังมีที่หลุดเข้ามาถล่มเมืองอยู่ดี คำถามคือ ทำไมรัสเซียถึงยอมทุ่มทรัพยากรขนาดนี้ จะโชว์พลังหรือส่งสัญญาณอะไรบางอย่าง เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันในช่วงหลังครับ แต่ก่อนอื่น มาดูกันว่าความเสียหายครั้งนี้หนักแค่ไหน เอาล่ะครับ หลังจากการโจมตีครั้งใหญ่เมื่อคืน สิ่งที่เกิดขึ้นคือความเสียหายมหาศาล และชีวิตผู้คนที่ต้องสังเวย รายงานล่าสุดจากทางการยูเครนบอกว่า ตอนนี้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สี่ คน และบาดเจ็บอีกเกือบ สี่สิบสี่ ราย บางรายบอกว่าในผู้เสียชีวิตมีเด็กทารกด้วยนะครับ ฟังแล้วใจหายจริง ๆ ที่กรุงเคียฟ อาคารรัฐบาลกลางที่ถูกโจมตีคือ ตึกสูงหลายชั้น ไฟไหม้ลุกลามอย่างรุนแรง จนทีมดับเพลิงต้องระดมกำลังเกือบทั้งคืนกว่าจะควบคุมได้ ภาพที่เห็นนะครับคือไฟสีอ่อมพุ่งขึ้นฟ้าเหมือนฉากหนังสงคราม แต่นี่คือเรื่องจริงครับ ที่โอดิสซาท่าเรือเสียหาย ระบบไฟฟ้าล่มเป็นวงกว้าง บ้านเรือนหลายร้อยหลัง ถูกทำลายมีรายงานคนต้องนอนในบังเกอร์ทั้งคืนโดยไม่มีไฟ ไม่มีน้ำใช้ ผมอยากให้คุณลองนึกภาพนะครับ เวลากลางคืนอุณหภูมิต่ำ เสียงไซเรนดังทั่วเมือง เด็กๆ ต้องกอดพ่อแม่ร้องไห้ในที่หลบภัย บางคนเล่าว่า หนูอุ้มลูกลงไปใต้ดินตอนจรวดเริ่มลงมา หนูคิดว่านี่คือคืนสุดท้ายของชีวิตเรา ฟังแล้วผมบอกเลย น้ำตาจะไหลครับ และอย่าลืมนะครับว่า แม้ยูเครนจะสกัดโดรนไปถึง เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ลำ แต่แค่ที่หลุดเข้ามาก็พอจะทำให้เกิดความสูญเสียระดับนี้แล้ว แล้วถ้าครั้งหน้ารัสเซียทุ่มอีกจะเกิดอะไรขึ้น หลังเหตุการณ์เมื่อคืน โลกทั้งโลกต้องหันมามองครับ เพราะสิ่งที่รัสเซียทำครั้งนี้ไม่ใช่แค่โจมตีธรรมดา แต่มันคือการส่งสัญญาณ เริ่มจากฝั่งยูเครนก่อน ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ออกมาแถลงกลางดึกเลยครับ เขาบอกว่านี่คือการโจมตีครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์สงครามครั้งนี้ เราต้องการระบบป้องกันภัยทางอากาศเพิ่มทันที เขาย้ำคำว่าทันที เพราะตอนนี้ยูเครนไม่เหลือทางเลือกแล้ว โดนโจมตีระดับนี้ถ้าไม่มีอาวุธเสริมไม่มีทางต้านอยู่ ข้ามมาที่ฝั่งสหรัฐ ทำเนียบขาวรีบออกมาประณามรัสเซียทันที บอกว่านี่เป็นการโจมตีที่ไร้มนุษยธรรม และมีรายงานว่าสภาคองเกรสเตรียมอนุมัติแพ็กเกจช่วยเหลือใหม่ให้ยูเครนเพิ่มอาวุธป้องกันทางอากาศและโดรนสกัดภายในไม่กี่วันข้างหน้า ส่วนยุโรปเองก็ไม่อยู่เฉยครับ สหภาพยุโรปเรียกประชุมฉุกเฉิน บางประเทศเสนอมาตรการคว่ำบาตรพลังงานรัสเซียรอบใหม่ และเดนมาร์กกับเยอรมนีก็ส่งสัญญาณว่าจะส่งแบตเตอรี่ป้องกันทางอากาศแพทริออตไปเพิ่ม แต่ถามจริงนะครับ แม้โลกจะประณามและช่วยเหลือ แต่รัสเซียแคร์ไหม เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนเหมือนการบอกว่า ผมยังมีของ ผมยังเล่นใหญ่ได้ และอย่าลืมตลอด สาม ปีที่ผ่านมา รัสเซียไม่เคยหยุดขยายอุตสาหกรรมอาวุธเลยครับ ทีนี้คำถามใหญ่ที่ทุกคนอยากรู้คือทำไมรัสเซียต้องโจมตีหนักขนาดนี้ในตอนนี้ ผมจะสรุปให้ฟังเป็น สี่ เหตุผลหลักครับ หนึ่ง โชว์แสนยานุภาพข่มยูเครนและโลกตะวันตก รัสเซียต้องการบอกโลกว่า ผมยังมีอาวุธ ผมยังโจมตีแบบไม่ปราณีได้ การส่งโดรน แปดร้อยห้า ลำ พร้อมจรวด ไม่ใช่แค่เพื่อสร้างความเสียหาย แต่เพื่อโชว์ให้เนโตเห็นว่า อย่าคิดว่ารัสเซียหมดแรง
สอง ทำลายขวัญกำลังใจประชาชนยูเครน การโจมตีเมืองหลวง เคียฟ และอาคารรัฐบาล คือการส่งสัญญาณว่าที่ไหนก็ไม่ปลอดภัย เป้าหมายคือให้คนรู้สึกสิ้นหวัง กดดันรัฐบาลยูเครนให้ยอมเจรจา สาม ตอบโต้การสนับสนุนจากไนโต ช่วงนี้ยูเครนเพิ่งได้รับสัญญาณว่าจะได้ระบบแพทริออตและอาวุธหนักจากสหรัฐและยุโรป รัสเซียอาจต้องการโจมตีก่อนที่ระบบเหล่านี้จะถูกติดตั้งครบ เพื่อสร้างความได้เปรียบ สี่ สัญญาณก่อนการประชุม จี ยี่สิบ และ ยู เอ็น อย่าลืมนะครับ อีกไม่กี่สัปดาห์จะมีการประชุมใหญ่ รัสเซียอาจต้องการขึ้นโต๊ะเจรจาในฐานะที่ฝ่ายที่ยังแข็งแกร่ง เพื่อเรียกร้องข้อตกลงในแบบที่ตัวเองต้องการ แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ ถ้าเหตุผลเหล่านี้ถูกต้อง แปลว่าการโจมตีเมื่อคืน อาจไม่ใช่ครั้งสุดท้าย อาจมีรอบที่ใหญ่กว่าเดิม ถ้าโลกไม่หาทางหยุดมัน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนครับ การโจมตีครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์สงครามรัสเซียยูเครนกว่า สาม ปีที่ผ่านมา รัสเซียส่งโดรนเกือบพันลำกับจรวดถล่มหลายเมืองสำคัญ ยูเครนร้องขอความช่วยเหลือจากทั้งโลก ขณะที่สหรัฐและยุโรปกำลังเตรียมแผนตอบโต้ แต่สุดท้ายคำถามที่ผมอยากให้ทุกคนช่วยกันคิดคือ สงครามนี้จะจบเมื่อไหร่ และจะต้องแลกด้วยชีวิตอีกกี่คน คุณคิดเห็นยังไงกับการโจมตีครั้งนี้ คิดว่ารัสเซียจะหยุดหรือจะยิ่งเล่นใหญ่กว่านี้ คอมเมนต์ไว้ด้านล่าง แล้วถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวใหญ่แบบนี้ก่อนใคร ผมจะติดตามสถานการณ์แบบเรียลไทม์แล้วเจอกันคลิปหน้า